สวัสดีทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะ ดูแค่รูปตอนนี้ก็น่าจะรู้ว่าผมอยากทำอะไร <laughs> ตู้แยกน้องแบมมาแล้วครับ แล้วก็น้องแบมผมยังไม่ถอดเสื้อผ้าไปใส่ชุดว่ายน้ำเลยนะ เพราะฉะนั้นเราจะไปหาน้องแบมในร่างชุดว่ายน้ำกันต่อนะ ผมเปิดไม่มากนะ ผมน่าจะเปิดแบบ นิดๆหน่อยๆนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะจบที่ step ไหนนะครับ เอาละครับเพื่อนๆมาหนึ่ง step ตู้แบมบี้ได้ไม่ได้ว่ากันไป <laughs> เออเรามาต่อตู้แยกนะเออเดี๋ยวมาดูสักหนึ่ง step <laughs> ออกหรือเปล่ามา เฟก ไม่ออก ไม่ออกต้องเพิ่ม <laughs> ไม่ออกต้องเพิ่มสองแล้วกันเออ สอง step ให้ลุ้นหน่อย ให้ลุ้นหน่อย มาเหอะ
いい度胸してんじゃない。
เรียบร้อยครับ
当然
ปิดจ็อบ
覚悟はできてるわよね。
ได้แล้วครับ ได้แล้วโอ้ <laughs> มีเพิ่มไหม มีเพิ่มไหม โอ้แค่ตัวเดียวผมก็สบายใจละแค่แค่มาคนเดียวผมก็สบายใจละ เรียบร้อยนะครับผมมีแล้วนะแบมบี้ที่ทุกคนถามหาเนี่ย <laughs> เออโชคดีจริงๆนะแค่สอง step นะครับครั้งแรกว่าจะหนึ่ง step พอ <laughs> โอเคครับทุกคนถือว่าผมประสบความสำเร็จนะก็เป็นดั่งที่เราคิดไว้เลย <laughs> เก่งหลังเกม <laughs> แล้วก็ตอนนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่พลาดน้องแบมบี้ไปในตู้รวมนะแล้วก็กำลังจะเปิดตู้แยกอยู่กำลังคิดว่าเฮ้ยผมเปิดตู้แยกดีหรือเปล่านะเพราะว่าเดี๋ยวตู้เก้าปีจะมาเนาะถ้าเกิดคุณจะเน้นสีเขียวเก่งๆอย่างเดียวเนี่ยไอเกรมมี่ที่กำลังจะมามันดูโดดเด่นกว่านะไอสองคนนั้นไอเคมปาจิเกมมี่มันเก่งแบบมันระเบิดระเบ้อเลยนะครับเพราะฉะนั้นลองคิดดีๆว่าจะเปิดหรือไม่เปิดนะเพราะว่าเรื่องการใช้งานมันก็แตกต่างกันระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดจะเอาแบบแรงบ้าๆไอ้สองคนนั้นที่กำลังจะมาใหม่เก้าปีเนี่ยคือมันแรงบ้าจริงๆนะครับแต่ที่ผมเปิดเนี่ยไม่ใช่อะไรผมอ่าอวยเป็นพิเศษ <laughs> แรกๆก็ไม่อวยนะหลังๆชอบอยากได้นะครับก็เลยเปิดเพิ่มนะก็เลยแบบไม่ได้เจ็บตัวมากนะถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่จะเปิดตู้น้องแบมแยกควรมีงบไว้ด้วยอย่าใส่สุดอย่าหัวร้อนนะครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะขอขออวยพรให้เพื่อนๆที่ยังเปิดไม่ได้ได้กันเร็วๆนะสำหรับคนที่จะเปิดเพิ่มนะครับถ้าเกิดชอบก็ฝากไว้ด้วยกดไลค์กด subscribe กด กระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของช่องผมเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกเนาะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละสามสิบห้าบาทก็สามารถมาเป็นสมาชิกช่องผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยไว้เจอใหม่วันหน้าสวัสดีครับ